มาครับทุกคนวันนี้ลูกสาวผมเดินทางไปพัทยาไปเชียร์พี่ๆรายการพัทยาโอเพ่นครับทุกคน เมื่อวันที่ 22 พฤษภานี้แหละครับ แต่ลูกสาวผมไม่ได้ลงแข่งนะ ไปหาประสบการณ์เลยครับทุกคนมาไปเชียร์พี่ๆหลายทีมมากเลยครับทุกคนดูครับนี่พี่เซย่าจากทีมไทยนิยมครับกำลังว่ายกบเลยครับทุกคนโอ้โหทุกคนแข่งขันกันแบบขมักเขม้นครับ นี่คือพี่ต้นหอมครับจากทีมจันบุรพาครับทุกคน และนี่ครับกำลังเชียร์พี่เกลครับจากมัธยมตากสินครับทุกคนโอ้โหและพี่ๆอีกหลายคนเลยครับที่ไม่ได้ถ่ายต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องเชียร์แบบ ขอแหบขอแห้งเลย <laughs> ดูครับบรรยากาศแบบโอ้คนเยอะมากครับทุกคน เพราะรายการนี้แข่งกันแบบโอ้โหทั้ง 1,500 800 400 และนี่ครับดูกำลังเชียร์พี่ดีมอยู่ <laughs> นี่พี่ดีมจากทีมไทยนิยมครับทุกคน ตะโกนกันเสียงแหบเลยอ่ะดูครับ <laughs> พี่ดีมกำลังเข้าแล้วครับทุกคนนี่ และนี่ครับพี่พัตเตอร์จากทีมไทยนิยมครับกำลังขึ้น ว่ายฟรี 400 แล้วครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่ฟรี100ครับนะแมตช์นี้ถึงลูกสาวผมจะไม่ได้แข่งนะครับ แต่แข่งกันเชียร์ <laughs> และขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาทักเข้ามาทายนะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันอีก แล้วก็ทักทายกันอีกนะครับทุกคนนี่กำลังลุ้นครับว่าพี่พัตเตอร์เข้าเวลาเท่าไหร่ครับทุกคน และนี่คือน้องๆและพี่ๆจากทีมกวานพะเยาครับ เดินทางมาแข่งขันถึงพัทยาครับ นี่ขอบคุณมากเลยครับ เจอกันทักทายกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ